สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้ผมขออนุญาตนะฮะ มาลงรถ Toyota Altis นะครับปี สองพันสิบเอ็ด นะฮะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดูโอเกียร์ออโต้นะครับผม หนึ่งจุดหก อี นะครับคันนี้เครื่องยนต์ดีเกียร์ดีเลยครับ เจ้าของจะไปนอกนะครับก็ขายอีกแล้วอันนี้เรื่องจริงนะฮะ เจ้าของไปนอกเหมือนกันนะครับ จะเดินทางเดือนกันยานี้นะฮะขายรถก่อนเพราะได้ต้องใช้เงินเยอะนะครับในการเดินทางก็เลยขายรถให้ผม คันนี้ผมจะขายที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมก็เครื่องดีเกียร์ดีนะฮะสีมีตำหนิเดี๋ยวผมเก็บให้ไม่ได้เก็บให้ทั้งคันนะเก็บเป็นรายจุดนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเป็นเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ดูโอนะครับผมมีกล้องหน้ากล้องหลังด้วยนะครับวันนี้ กล้องหน้ากล้องหลังด้วยนะครับ เพิ่งไปรับมานะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเก็บเอาไปเก็บสีก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็มีตรงนั้นนะฮะแตกเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนใหม่เลยนะฮะทำเก็บสีให้นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทท่านใดสนใจทักมานะครับผมมีกล้องหน้ากล้องหลังมีจอด้วยนะครับวันนี้ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมพี่น้องท่านใดสนใจ โทรมานะครับขออนุญาตทานข้าวนิดหนึ่งเพิ่งไปรับรถมานะครับจาก เป็นป้ายชัยภูมินะครับนี่ เป็นป้ายชัยภูมินะครับ เก็บสีให้เลยนะครับผม หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจนะครับทักมานะครับ มีจอมีอะไรด้วยนะครับมีกล้องถอยนะสวยนะครับนี่ นะครับหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะเก็บสีให้นะครับ ทักมาแล้วกันนะครับ ผมเพิ่งรับมานะครับผมมาแวะข้างทางกินข้าวก่อนนะครับ เจ้าของจะไปนอกเดือนกันยานะครับผมที่ท่านเขาจะใช้เงินเยอะนะครับใช้เงินเยอะพอสมควรเงินไม่พอนะฮะ ก็เลย จะขายอ่ะ ไม่ได้เก็บสีให้เยอะนะครับผมหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ราคา ท่านใดสนใจก็ทักมานะครับผมนะฮะทักมาได้เลยนะครับ ตัว E นะครับรถสวยนะครับผมทรงสวยมากนะฮะไม่มีชนนะครับคันนี้เดิมๆ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับ